เฮ้ย เว้ย
มันบางแล้ว
ว้าว มือน้อยๆมือน้อยๆมือน้อยๆนี่นะ เอา มือน้อยๆมือน้อยๆมือน้อยๆนะ เก่งจริงโอ้ ว้าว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  จุดยอด ว้าย
ตดใส่หน้าหนูเลย
ตดใส่หน้าเลย <laughs> ว้าว ตาย ว้า เว้ย
โอ้ยไม่ได้สักที
อย่างนี้เขาเรียกว่าตดปะปุด ปุด <laughs> มันคืออะไรไหนพูดให้ฟังหน่อย
สลามแล้วเอาหลอดมาใส่มันจะได้เป็นสลามเป่า เป่า
สลามมาจากไหน
สลามก็ทำมาสิคะสลามมันจะเกิดขึ้นมาเองไม่ได้นะคะ
เกิดขึ้นเองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องทำ
มันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต
สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
และสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงคะ
อย่างเช่นต้นไม้คนสัตว์ค่ะ
แล้วมันแตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตยังไงคะ
เนี่ยมันจะขยับไม่ได้ ส่วนต้นไม้อ่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตมันแตกต่างกว่าคนกับ พวก นกอะไรประมาณนั้นมันจะขยับได้ตอนที่มีลมเท่านั้นหรือคนไปจับมัน
เหรอคะ ต้นไม้นี่เป็นสิ่งมีชีวิตเหรอลูก
เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะมันกินได้เหมือนคน เติบโตได้เหมือนคน
อ๋อ ถ้าเติบโตได้นี่คือสิ่งมีชีวิตเหรอคะ
ใช่
อ๋อ แล้วน้องไบร์ทเติบโตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วน้องไบร์ทเป็นสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> น้องไบร์ทเป็นสิ่งอะไรคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เป็น wonderful เหรอคะ เป็นหัวฟูเหรอคะ
แม่
เป็นคนไม่อาบน้ำ <laughs> เน่าหรือยังคะเนี่ย เน่าหรือยังอ่ะ เน่าแล้วค่ะ คนไม้อาบน้ำ ไปดีฝ่า
ยังจัง
bye bye หนูเปล่าว่าถ่ายคลิปอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอก
แล้วจะถามทำไม
ก็อยากรู้ แล้วตกลงรู้หรือไม่รู้อะคะ
เพิ่งรู้ตอนนี้
ไม่รู้ตอนนี้ เด็กปออะไรเนี่ย
เด็กป.2
ป.2 จะได้ขึ้นป.2 ไหม จะได้ขึ้นป.2 ไหมคะ